Check your email now to confirm your free sounds download.
ระบบราชการเป็นแบบเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาก็เลยออกมาแล้วพอจบนะคะว่า
นี่ครับเป็นเพื่อนๆนะครับ ของน้องโด่งเพื่อนใหม่ นี่เป็นเพื่อนใหม่หมดเลยป้าโด่ง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่สัมภาษณ์ติดหมอรามา
คนนี้อยากออกกล้องคนเดียว
อยากออกกล้อง
ไม่เป็นไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๋อมครับ
อ๋อออมมาจากที่ไหนเอ่ย
บดินทร์สาม
อ่าแล้วคิดไงมาคุยกับโด่งนะเนี่ย
อ๋อ ก็คือนั่งตรงนี้อยู่แล้วครับ
นี่ขอเขาฟิกที่นั่งมา
ก็เลยต้องคุย เขาไปที่นั่งครับ แล้วชื่อติดกันพอดี
อ๋อ
ก็เลยซวย
สวย
เพื่อนกันนี่สวย
สวัสดีครับหมอโด่ง
สวัสดีครับ
แหมหมอโด่งของเราจะเป็น
ยังไม่เป็นหมอเป็นนักศึกษาแพทย์ก่อน
แนว่าที่นักศึกษาแพทย์
แต่ว่าอยาก โอเคว่าที่ดีกว่า
คณะอะไรนะ
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
นี่
เต็ม
ช่วยเล่าวินาทีตอนประกาศผลให้ฟังหน่อยไหมว่าโอ้โหติดแล้วอ่ะ
เออ
ครับ
ก็ก็ตอนแรกนึกว่ามันจะประกาศวันจันทร์วันที่หนึ่งมีนาคมไงแต่เหมือนประมาณว่าเขาเลื่อนมาประกาศวันพฤหัสตอนแรกก็ไม่รู้เลยไม่คิดว่าจะประกาศตอนแรกก็มีข่าวว่าวันศุกร์ พอวันพฤหัสปุ๊บตอนเย็นเราก็ไปเที่ยวเลย ปรากฏว่านั่งรถเมล์อยู่พี่ลาเต้โทรมาบอกว่า หมอมสวประกาศแล้วนะเราก็เฮ้ยมันต้องตามมาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันต้องตามมาเป็นขบวนอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยประมาณนี้ก็เลยเหมือนว่ารีบนั่งรถเมล์กลับบ้าน เออก็เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าซื้อข้าวกลับบ้านไปกิน ก็ เพื่อนโทรมา เฮ้ยเดี๋ยวดูผลให้นะ ก็ดูดูดูแล้วก็บอกติดเลยอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยเราก็ตกใจอะเราก็แบบยืนยืนแบบไม่เป็นสุขอยู่ที่ร้านข้าวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็รีบกลับบ้านไปดูเอง ประมาณเนี้ยครับ
อืม แล้วพอตอนกดคลิกปั๊บเจอแล้วชื่อชนพิสิทธิ์มณฑลเนี่ย
เออก็
feeling นั้นรู้สึกไง
เออแน่ใจว่าชื่อตัวเองก็แบบ อยากโทรบอกพ่อบอกแม่เออปรากฏว่าโทรหาแม่ไม่ติด <laughs> เออแล้วมันก็คือแบบว่ามันไม่รู้มันคืออยากบอกคนอื่นเพราะว่าเหมือนว่า ทุกคนก็รอเราหมดทุกคนอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวอ่ะ มันก็เหมือนว่า ทำได้แล้ว
ร้องไห้ไหมน้ำตาซึมไหม
คืออยากร้องไห้มากเลยนะแต่มันไม่ร้องอ่ะคือแบบโทรไปหาแม่แต่ว่าแม่ร้องไห้
อืม
ก็อยากร้องเองเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ร้องเลยสักที
เดี๋ยวพี่ร้องแทนซึ้ง
มันดีใจครับมัน อึดอั้นตันใจ
อื้อหือ แล้วเพื่อนๆที่ในห้องอะครับที่มาสอบแพทย์เหมือนกันมีใครติดที่ไหนอะไรแล้วบ้าง
ก็มีติดธรรมศาสตร์คนหนึ่งแล้วก็ทันตะมสวคนหนึ่งครับ ประมาณนี้แหละครับ
ได้แชร์ประสบการณ์เรื่องการติดอะไรพวกนี้กับเพื่อนไหมแชร์ความรู้สึกอะไรพวกนี้ไหม
ก็ ก็คุยคุยกันนะส่วนใหญ่เหมือนว่าพอเราเข้าไปในห้องอ่ะเพื่อนที่เขาคาดหวังมากกว่าเราอ่ะเขาไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยเราก็เหมือนว่า ไม่อยากออกอาการมากอะไรก็เหมือนว่าไปคุยกันบ้างอะไรแบบเนี้ยเหมือนว่า เวลาสัมภาษณ์จะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยเตรียมเอกสารยุ่งยากมากที่สุดแล้ว
อืมแล้ววันนี้เตรียมตัวมาสอบสัมภาษณ์เตรียมพร้อมแค่ไหน
ก็ไม่ค่อยเครียดเท่าตรวจร่างกายนะ เออเหมือนว่ามันน่าจะเหมือนว่าคุยคุยกันเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม
น่าจะสนุกดีเหมือนว่าตื่นเต้นเจอเพื่อนอะไรมากกว่า
อืม อ๋อแล้วไม่กลัวว่าจะมีคำถามที่เราตอบไม่ได้เหรอะ
ก็น่าจะตอบได้หมดอยู่แล้วแหละประมาณว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ผิดปกติอะไร
อ
ประมาณเนี้ยื
มคือพูดง่ายๆมีความเป็นหมออยู่ในสายเลือดอยู่แล้วถามอะไรตอบได้
แน่นอนใช่แล้วใช่แล้ว
<laughs> เอ้ยตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
อืม แล้วมีคำถามไหนไหมที่เราคิดว่าเขาถามมาแล้วนั้นไม่น่าจะตอบได้ คำถามนี้ เช่นนิดท้องอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นวิชาการอะไรอย่างนี้มาก เออก็ถ้าเป็นเรื่องวิชาการก็อาจจะแบบลำบากหน่อยเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวอ่านหนังสืออะไรมาเลยแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ตอบไม่ได้
อืม อืมหือ อันนี้ช่วยย้ำหน่อยว่า คิดว่าโด่งมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันเนี่ย
ก็เริ่มแรกมันต้องมีคนช่วยผลักดันก่อนนะเหมือนว่าเรามีความพยายามมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนว่าพ่อแม่สนับสนุนเพื่อนเป็นกำลังใจให้ บอกทุกคนเลยเหมือนว่าว่าอยากเรียนหมอนะอยากเรียนหมออะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบเป็นกำลังใจให้เราแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องพยายามด้วยตนเอง ตลอดปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็ ที่ทำได้ก็เพราะตัวเองแล้วก็เพื่อนๆพ่อแม่อะไรเงี้ย
อือหือแล้วมีหวานใจด้วยไหมครับ
ไม่มี
แล้วว่าว่าที่นักศึกษาแพทย์โด่งชมพิสิทธิ์นะครับยังหัวใจยังว่างอยู่นะฮะ
หัวใจยังว่าง
ใครอยากมาเป็นคนไข้ดูแลให้หมอโด่งดูแลหัวใจนี่ก็
ดูแลหัวใจ ไม่มี
มาสมัครได้นะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอคอยลุ้นกันนะครับหลังจากโด่งสอบสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับไปติดตามเราสัมภาษณ์เลย
เข้าไปสัมภาษณ์ ครับก็ ก็เข้าไปสัมภาษณ์ใช่ป่ะก็รอนานมากแล้วห้องเนี้ยรอนานมากพอเข้าไปก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนว่ามีอาจารย์อยู่สามคนมั่งเป็นหมอแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับมาถึงเขาก็ถามประมาณว่าทำไมถึงอยากเป็นหมออะไรประมาณเนี้ยครับ อันนี้ตอบบ่อยอยู่แล้วเพราะมีคนถามบ่อยอะไรแบบนี้ก็เลยตอบได้ แล้วก็มีถามพวก อะไรอีกดีอ่ะ ก็แบบว่าที่บ้านเนี่ยส่งเสริมอะไรไหมอย่างเงี้ยลำบากไหมอะไรประมาณเนี้ยอืมในการเข้าเรียนแล้วก็ ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เห็นทำกิจกรรมเยอะก็เราไปด้วยว่าอยู่โรงเรียนเด็กดีอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ อะไรอีกอ่ะเออมีคำถามหนึ่งที่ตอบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เหมือนประมาณว่าเขาถามมาแล้วเราไม่รู้จะตอบว่าอะไรเขาถามว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหา อุปสรรคอะไรไหมในการเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปเรียนแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีอะไรบ้างเกิดขึ้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยตอบไม่ได้ว่าจะตอบว่าอะไรดี อืม แล้วอะไรอีก พักผ่อนนะ
มั่นใจหรือเปล่าว่าได้แน่
ก็ส่วนใหญ่สัมภาษณ์อะได้อยู่แล้วอะครับเพราะว่าเขาก็เหมือนว่า ถามเราเป็นปกติอะไรประมาณเนี้ย อืมก็น่าจะได้อยู่อะครับ แล้วก็เหมือนว่าเขาถามด้วยแหละว่าเหมือนว่าคิดว่าจะเรียนได้หรือเปล่าก็ตอบว่าได้เขาก็น่าจะให้นะ ก็มีถามอะถามว่าโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยคนทุกคนเขาก็บอกว่าเอ้ยมีแต่คนกังวลเรื่องนี้อะไรประมาณเนี้ย ก็อยู่ที่ผลโอเน็ตมากกว่า อ่าสำหรับบูมกับตูนะยังไงความฝันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะคว้ามันมาได้หรือเปล่าก็รอผลแล้วก็ มีกำลังใจดีๆแล้วก็สู้ๆต่อไปนะครับไม่ว่าผลมันจะออกเป็นยังไงเราก็ทำที่ทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดแล้วครับสู้ๆ
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน